ก็สวัสดียามค่ำเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะต้องไปเก็บไข่ไก่ไข่นะครับ5วันแล้วนะครับ เก็บเอาเข้าตู้เพิ่มนะครับ เพราะว่า ไข่ในตู้เริ่มจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บไข่ไก่ไข่นะครับ5วันนะครับ จะมืดแล้วยังมาพากันมาอีกนะครับ ให้กินไปแล้วนะครับ ตอนเย็น ตอน5 โมงนะครับ ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้ว มันจะมืดแล้วนะเนี่ย <laughs> ยังจะพากันมาอีก อ่ะเดี๋ยวมาดูไข่ไก่ไข่5วัน โอ้โห เต็มเลย <laughs> ดีครับ5วัน ผมกินแล้ว3ฟอง เอาโอ้นี่ครับ เป็นเยอะเกินมันแตกครับ นี่ อ่ะแตกไปหนึ่ง โอ้ได้เปลือกไปเลย นั่น นั่นครับ ได้เปลือกไข่แย่งกันเลย นี่ครับ ไก่ไข่ผมนี่กิน เปลือกไข่ดีมากเลยนะครับ เพราะในเปลือกไข่จะมีสารอาหารนะครับ ก็จะช่วยให้เปลือกเขาหนาขึ้นนะครับ เปลือกไข่นะครับ ที่ผมให้กินเปลือกไข่เนี่ยครับ โอ้ค่ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาเก็บไข่กันต่อ เอา นี่ โอ้โห ไก่ไข่5 วัน เยี่ยมจริงๆนับก่อน1 2 3 4 5อุ้ย 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 16 33 ฟองบวกกับผมเอาไปกินอีก3แตกอีก1 37 ฟองโอ้โห5 วัน ได้เยอะมากเลย อึ๊บอ้าวโอ้ยติดหัว <laughs> โอ้โห นี่ครับ
Smiling, smiling, little boy,
อ่ะ
jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true.
นี่
It might be
วันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บ
your bedtime,
เอาวันนี้เดี๋ยวจะเก็บเอาเข้าตู้นะครับ
cookie friends. Well, this is
เอาไว้นานเกินไปไข่เยอะนะครับ แล้วก็ น่าจะตอนไข่บางทีเขาอาจจะยืนไข่แล้วก็หล่นมา
I
แล้วก็ตกใส่กันแล้วก็แตกนะครับทำให้ไข่แตก
your December, 'cause I
คือบางครั้งก็ไม่ค่อยมีเวลา
wonderful.
ให้แต่อาหารก็ออกให้แต่อาหารก็ออกไปนะครับ
Wake up, wake up,
เมื่อกี้ว่าจะไปตลาดแล้วก็
is your
ลืมนึก ว่าจะไปตลาดแล้วก็นึกขึ้นได้
makes
ก็มาเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลืมอีก <laughs> เอาไปก่อนนะครับ
Polly, Polly, don't say bye. Just turn it up, it makes me smile.
อาหารก็จะให้หญ้าด้วย
I need
ให้หญ้าฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะให้เป็นอาหารผงนะครับ อ่ะ ออกไปแล้ว น้ำก็ยังเหลือ ไว้มาเปลี่ยนใหม่ตอนเช้า
And seal your December, 'cause I found Mr. Wonderful. I think of Happy day. Still I remember, still your December.
ครับ
'Cause I have Mr. Wonderful.
วางตรงนี้ก่อนนะครับ
Hello,
เดี๋ยวเปิดไฟไก่เล็กก่อน
when you walk I
ไก่เล็กเนี่ยต้องเอารางอนุบาลเนี่ยต้องเอาออกนะครับเพราะว่าไก่เริ่มเยอะแล้วก็จะ พอกลางคืนก็จะเข้าไปเบียดกันในรังนะครับ
Don't be afraid of yourself.
พอเข้าไปเบียดกันในรังก็อาจจะเหยียบกันนะครับ
Just be true.
ก็เลยเอาไว้แต่หลอดแบบนี้ครับ
Time to live.
ต้องเอาออกนะครับแล้วก็ เอาไว้เฉพาะหลอด เปิดไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับไก่เริ่มเยอะพอเข้าไปในรังก็จะ แออัดกันในรังก็จะเหยียบกันตายนะครับ
Your December.
ต้องเอาออก
'Cause I have
โอ้อาหารให้แป๊บเดียวเรียบเลยหนึ่งถาด กับหนึ่งราง อากาศร้อนพัดลมต้องเอามาคืนนะครับ พัดลมที่อยู่ตรงเสาที่แขวนไว้ตรงเสาก็เอามาคืนนะครับ ว่าอากาศร้อนช่วงกลางวันร้อนมากๆเหมือนเดิมนะครับ ถึงฝนจะตกแล้วแต่ก็ยังร้อนนะครับ
Just think of happy day.
อ่ะเดี๋ยวต้องไปเอาไข่ด้านบนลงล่างในตู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่ เอา เดี๋ยวเปิดก่อน สำหรับไข่ด้านล่างนี่ก็หมดแล้วนะครับเหลืออยู่ 4-5 ฟองนะครับเดี๋ยวก็ต้องเอา ข้างชั้นบนลงล่างนะครับ อันเนี้ย แตก น่าจะ ตายแล้วแล้วก็ ร้อนแล้วก็แตก เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ แล้วไก่ไข่ไข่ไก่ไข่ที่เชื้อเดินเต็มที่แล้วก็เอาลงมาอยู่ที่ชั้น3นี่ครับ ได้แล้ว แล้วไข่ที่เก็บใหม่นะครับที่เก็บมาใหม่เมื่อกี้นะครับไข่ไก่ไข่นี่ครับ ที่เก็บใหม่เมื่อกี้เอาไว้ชั้นบนสุดนะครับ เพราะว่าต้องรอเช็คไข่ ไข่นี้อีกประมาณด้านบนสุดก็อีกประมาณ 4-5 วันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเช็คดูเชื้ออีกทีนะครับมาส่องเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนไข่ไก่ ไข่ที่เช็คแล้วก็เอาลงมาอยู่ชั้น3นี่ครับ ก็ลงมาเป็นชั้นๆไปไข่เป็ดตอนนี้ก็มาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ เหลือแต่ไข่ตรงนี้นะครับไข่เป็ดตรงนี้ที่ว่าเชื้อเริ่มเดินแล้วเดี๋ยวจะเช็คดูอีกทีนึง แล้วก็ไข่ไก่ไข่ ที่ว่าเชื้อเริ่มเดินก็จะเช็คดูอีกทีนึงนะครับโอ้ร้องจังเนี่ย เดี๋ยวจะเช็คไข่ก่อนนะครับไข่ข้างประตูนะครับเดี๋ยวเช็คก่อน ไข่เป็ดเช็คดูแล้วนะครับ5 ฟองนี้ครับ ไข่ฝั่งนี้เชื้อเดินนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ไข่ไม่มีเชื้อกับเชื้อตายนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับเชื้อเดินแล้ว ใส่ข้างล่าง นี่เห็นเส้นๆไหมครับเส้นชัดเลยนะครับ นี่เดินแล้วไข่เป็ดนะครับ นอกนั้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ไข่ไม่มีเชื้อ อันนี้ ไข่เชื้อตายนะครับอันนี้ไข่เชื้อตาย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เชื้อเพิ่งตาย ก็คือเชื้อตายนั่นเองนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ไข่ นี่ไข่ไม่มีเชื้อ นี่ครับเห็นจุดๆไหมครับไม่ขยับเลยเชื้อตายแล้ว อันนี้ใครไม่มีเชื้อนะครับ เราก็ไปต้มนะครับ ส่วนอีก3ฟองที่อยู่ข้างประตูนะครับอีก3ฟองนี้ ก็คือมีเชื้อแล้วนะครับก็ เอาไว้ ก็เอาไว้ชั้นนี้นะครับที่มีเชื้อแล้วมาชุดก่อนนะครับไข่ชุดก่อนเอาไว้บนนี้นะครับส่วนอันนี้ไข่เข้ามาใหม่ก็อยู่ข้างบนเนี่ยครับรอ 3-4 วันค่อยเช็คไข่ เช็คเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ตู้เราก็เสร็จแล้วเราได้ไข่ไปต้มกินแล้ว 4-5 ฟอง อันนี้ก็เอาไปทิ้งนี่แตก น่าจะไข่เน่าแล้วก็แตกดีนะไม่แตกระเบิดในตู้ มันจะเหม็นนะครับ อ่ะปิดแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วเย็นวันนี้เราก็ได้ ไข่ไก่กับไข่เป็ดเอาไปต้ม <laughs> เดี๋ยวมาดูไก่เล็กนิดหน่อย ทุกอย่างเรียบร้อย โอเคครับเสร็จแล้ว เอาละครับเย็นนี้ก็ค่ำมืดกันแล้วนะครับ ก็พาเพื่อนๆไปเก็บไข่ ไข่มาเพิ่มในตู้นะครับ เพื่อจะดูว่า มีเชื้อหรือไม่มีนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ